สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ต้อนรับเข้าสู่เกม Broken Arrow เดี๋ยววันนี้เราจะมาสู้ในเกมนี้กันต่อนะครับ หลังจากตอนก่อนเนี่ยเราได้เกริ่นไว้ว่าจะมาสู้ในโหมดของ พี วี อี บ้าง Scenario ที่เป็นด่านใหม่เพิ่มเข้ามานะครับ แต่เผอิญว่าเมื่อกี้นี้ผมไปสร้างห้องมาครับ แล้วก็ไม่ได้มีใครเนี่ยมาจอยเลยอะซึ่งมันนานเกินไปผมไม่ไหวรอเลยมาสู้ในโหมดของ พี วี พี บ้างละกันนะครับ ซึ่งก็คือการลง rank เช่นเคยครับผม คือผมไม่รู้ว่า deck ที่จัดมาจะไหวหรือเปล่านะครับ แต่จะพยายามสู้เต็มที่กันละกันนะ phase หนึ่งเริ่มอย่างเป็นทางการครับ เรามีแต้มพอในการเรียก เอฟ ยี่สิบสอง Raptor ซึ่งเป็นขับไล่ที่เจ๋งสุดในบรรดา deck ทั้งมวลของอเมริกันแล้วนะ ผมก็จะเอามาใช้ช่วยเพื่อนหน่อยครับ เพราะเพื่อนนี่ออกมาเต็มเลย Hornet บ้าง ยี่สิบสอง บ้าง แต่ข้างหน้าเราครับ F สิบหก ซี เจ นี่กะจะเอามาล่าเรดาร์หรืออะไรบางอย่างหรือเปล่าครับเนี่ย มาแล้ว เหมือนเขาจะเอา เอฟ สิบห้า Eagle มาปล่อย cruise missile ครับ แล้วก็รีบกลับเลยไง เพื่อใส่พาหนะยานยนต์ฝ่ายเราครับตอนต้นเกม แต่เราเป็นขับไล่ไงที่หางกาวเขา มันก็เลยต้องเป็นเหยื่อให้กับเราไปครับผม คือในภาพที่เห็นเนี่ยเหมือนเขาหลุดไปสองใช่ไหม แต่เมื่อกี้เราเห็นสี่ลำสี่สี่ครบนะครับ อีกสีหนึ่งเนี่ยไม่ได้ออกนะ ผมสังเกตอยู่ครับ และเราก็เสร็จสิ้นภารกิจกลับบ้านได้ dogfight จบแค่นี้ครับผม สบายแล้ว ขณะเดียวกันนะครับ sniper ก็มาถึงแนวหน้า ผ่านไปสองทีหลังจากการ dogfight ครับผมเอาเขามาสอดแนม แล้วก็หาข้อมูลข่าวสารไง จริงมีเลเซอร์ด้วย sniper คนนี้ แต่เผอิญว่าผมไม่ได้มีของในการ combo คู่กับเลเซอร์เลยในวันนี้ เราก็เลยต้อง <laughs> ให้เขาสอดแนมอย่างเดียวไปก่อนนะครับผม Patriot เอ่อ minimap แจ้งว่าถึงแล้วแจ๋ว นี่เลย Patriot เราคุณผู้ชมครับ ซึ่งผมจะให้เขาเนี่ยวางพิกัดเอาไว้บริเวณกึ่งกลางของสมรภูมิเลยไง แล้วก็เปิดเรดาร์ อันนี้เป็นแพ็กสามนะ ติดมา สิบสอง ดอกครับ <laughs> ยิงรัวๆ ถ้ามาลำสองลำแบบไม่หลบเรดาร์เนี่ย ผมรับมือไหวได้สบายๆเลยเจ้าเนี่ย เดี๋ยวระหว่าง Ranger จะเข้าพื้นที่ B ผมจะเอา เอฟ สิบหก เนี่ยมา drop หน่อยครับ เพื่อดูว่าเรดาร์ฝ่ายเขาเปิดอยู่หรือเปล่านะ จะได้ไปล่ากัน ซึ่ง Ranger เนี่ยจะเข้าไปสมทบเพื่อนในพื้นที่ B ที่กำลังมีปะทะวิวาทอยู่ในตอนนี้นะครับ เขามี Reaper มาสอดแนมครับ แต่เราก็สอยร่วงไปแล้วเค Ranger ตามสบายเลยครับผม เอฟ สิบหก ผมมาแล้วนี่ deck ที่ผมจัดมาเนี่ยสามารถใช้ เอฟ สิบหก ได้สามรุ่นครับ คือ ซี เจ ล่าเรดาร์ Fighting Falcon เอาไว้ทิ้งระเบิด cluster หรือ bomb ข้างๆอะนะ แล้วก็ Viper ครับผม ผมยิงเรดาร์ไปแล้วเนี่ย สี่ชุดครับ ต้องมีกระโหลกขึ้นบ้างแหละ ขึ้นหนึ่งและขึ้นสองครับ <laughs> ไม่รู้ว่าอะไรเปิดอยู่แต่ก็เสร็จเราไปครับผม เรียบร้อยเลย ผลงานดีมากครับสำหรับ เอฟ สิบหก ซี เจ ลำนี้ ในพื้นที่ B มี เอ จี เอ็ม เฝ้าอยู่เนี่ย เป็นพื้นที่เปิดโล่งด้วยครับ เราเข้ายากอยู่นะ Ranger ทางฝั่งป่า เจอ เอ จี ยิงเข้าไปครับ แต่ขณะเดียวกันข้างๆนี่ เราจะเข้าไป ซี คิว บี การต่อสู้ในอาคารในหลังครับ และแล้วการต่อสู้นี้เราก็ชนะสั่งคนเข้าพื้นที่ไปเลย จริงเมื่อกี้มันสั่ง Blucher เข้ามานะครับ Iron Fist ซึ่ง Iron Fist เนี่ยสองคันจะเอาอยู่หรือเปล่าเนี่ย ถ้าไม่พอผมจะเติมยุทโธปกรณ์ให้ดีกว่านะครับ เพราะว่า Ranger บาดเจ็บด้วยไง รถ support supply ครับ มาเติมพื้นที่ F ได้เลย ศัตรูเครื่องบินร่วง แล้วก่อนร่วงเนี่ยมันสอย Blucher ผมไปสองคันเลย รถถังมันกะโหลกครับ Blucher คือ deck ของเราเนี่ยมันไม่มีเอบรามนะครับเลยต้องใส่ Blucher มาให้แต้มมันครบไปก่อนนะ หรือว่าถ้าไม่เอา Blucher มี Stryker อยู่นะแต่ Stryker มันก็กะโหลก <laughs> ก็เลยใช้ Blucher ดีกว่านะครับ ทางฝั่งซ้ายมือ สังเกตดูศัตรูจะมี เอ จี เอ็ม คอยยิงกดเสมอเลยครับไว้ต่อสู้ในอาคารหรือว่ายิงกดไว้พื้นที่โล่งๆอย่างเงี้ยแหละแต่ไม่ต้องห่วง เพราะว่า Guardian ผมถึงพื้นที่เป้าหมายแล้วครับ ไงล่ะ Guardian รอบนี้ไม่ใช่หัวหน้าเผ่าอาปาเช่ครับแต่เป็น Guardian เลย ผู้พิทักษ์ฮะ <laughs> ยิง Hydra ยิงกาดเข้าไปทางฝั่งซ้ายมือเจอ รถสะพายมาส่งคนใช่ไหมน่ะหรือส่งของอ่ะแล้วก็พังไปครับระเบิดเป็นจุนไปเลย ก็ถ้าไม่ได้มี Stinger หรือว่าปตอชนิดอื่นมาเนี่ยเราก็สามารถยืนหยัดต่อสู้ support ทหารราบได้ตรงนี้ทั้งวันนะครับยิงอีกแล้ว War Pig กำลังจะหนีใช่ไหมน่ะ แล้ว War Pig ก็วูบโอ้โห Hellfire นี่สุดยอดจริงๆฮะ ยิงได้แปดดอกคือเต็มที่นะครับแล้วก็สามารถยิงอากาศยานได้เหมือนกันด้วยสำหรับ Guardian เราครับผมแต่ทหารราบ Ranger กองกลางตายไปแล้วครับถอยไม่ทันนะเพราะเอา Ranger ฝ่ายเขาชาร์จเหมือนกันครับผม ออกแนวเป็นสงครามกลางเมืองครับ Civil War เราให้ Ranger เราถอยก่อนครับ แล้วก็ไปเติมยุทโธปกรณ์ด้วยระหว่างนี้ drop ซี เจ ไปล่าเรดาร์ต่อดีกว่าคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมสังเกตดูครับสกอร์นำโดดมากเลยเนี่ยถ้าจบ phase นี้ไปนะถ้าไม่ได้มีอะไรคาดเคลื่อนเนี่ยสามแต้มเป็นของเราหมดครับเรดาร์ยิงจั่วไปแล้ว กระโหลกขึ้นหรือเปล่าสกัดได้หนึ่งอะนะ มันยิงสวนกลับมาแล้วนะครับเราเข้าใกล้มากเกินไปไง เราเหลือสองลูกลำหน้าเนี่ยกระสุนหมดแล้วนะครับสำหรับการล่าเรดาร์ลำหน้านายกลับบ้านก่อนเลยครับแต่ลำหลังเนี่ยได้อยู่อีกสองดอกก็ลองเสี่ยงดวงดูครับว่าจะได้ใครอีกหรือเปล่านะ กันภัยเรดาร์ของเขาต้องเจอเราปราบหนึ่ง ถ้าเรายิงไม่อยู่ก็แสดงว่าระบบป้องกันภัยทางอากาศเขาหนาขึ้นหรือไม่ก็ปิดเรดาร์กัน F สิบหก ซี เจ เราไปเฉยครับ เขาเห็นเราโฉบมาก็หวาดกลัวกันแล้วอ่ะ ผมว่าจะหาข่าวเพิ่มนะแซนติโนทางฝั่งซ้ายมือมีควันปืนใหญ่ยิงสาดขึ้นมาเลยครับจากแนวฝั่งซ้ายอย่างไกลยิงสาดใส่ Patriot ผมนี่หว่าหายไปแล้วครับไม่เห็น <laughs> เป็น cluster ด้วยนะแล้วก็จะมีปืนใหญ่ฝ่ายเพื่อนเราครับ ไม่แน่เนี่ยเพื่อนเราอาจจะไปล่อปืนใหญ่ฝ่ายเขาแล้วก็ลูกหลงโดน Patriot ผมหรือเปล่าวะหัวใช่นั่นอย่างเงี้ยโอเคเพื่อนงั้น supply ครับเติมให้หน่อยละกันเติมให้กับ Guardian ด้วยครับผม เราแค่รอข่าวสารก่อนครับ สามแต้มเป็นของเราอยู่นะเนี่ย นั่นไง มันเป็น Iron Thunder หรือไม่ก็ Paladin สักอย่างหนึ่งครับผมจะมาไว้ก่อนเพื่อจะให้ F สิบหก วี Viper ออกมาฉายแสงหน่อยครับทางฝั่งซ้ายบนมีคลังกระสุนแล้วก็ไฮสมายด้วยว่ะ เอาไงดีวะเนี่ยทางฝั่งซ้ายต่อเนี่ยโอ้โห คือ แอล เอ วี ไม่พอนะครับมี Patriot ด้วยแล้วก็คลังกระสุนฝ่ายเขา Viper ตามมาครับไปหย่อนจุ่มทิ้งระเบิดแจแดมได้ <laughs> ต้องมีอะไรคมคลามบ้างหลังงานนี้นี่ด้วยครับ ถ้าเป้าหมายไม่เปลี่ยนแปลงมันเสร็จเราครับแต่ข้างล่างทางฝั่งซ้ายนี้ขยับออกไปแล้วก็เหลือเพียงแค่ Patriot กับคลังกระสุนฝ่ายเขา Patriot พังครับ แล้วเมื่อกี้ถ้าผมไม่ได้ตาฝาดไปเนี่ย เหมือนจะเห็น Lancer หรืออะไรมาหรือเปล่าแวบๆหนึ่งนะ ใช่ปะ F สิบหก ซี เจ ก็มาครับ นั่นมาต้านเรดาร์ฝ่ายเราสิ ซึ่ง เออ ระบบกันภัยทางอากาศฝ่ายเรามีน้อย เราต้องหามาเพิ่มนะเนี่ย ผมจะให้ Vehicle Patriot Pack สามมาก่อนเลยครับ ผมว่า nuke แน่ๆเลยเอาจริงปะ ใช่ nuke จริงๆด้วย แต่เสียดายครับ แต้มการตายก็ไม่ได้มากพอทำให้กะโหลกฝ่ายเรายุบและกะโหลกฝ่ายเขาขึ้นนะครับเรายังคงนำอยู่ phase หนึ่งจะจบในอีกห้าวิแล้วครับ ซึ่งสามวิแล้ว เรานำเขาถึงสองแต้ม จบ phase หนึ่งเข้า phase สองเป็นทางการครับผม Victory Point earn ไป เข้า phase สองมา ซึ่งเขาปล่อย War Pig มาไวมากครับหลังจากลง nuke มาได้ไม่นานเนี่ย มีสกอร์มากพอในการที่จะ drop ทหารต่อเนื่องมาครับ มันยิง Stinger มาหาเราแล้ว Retreat Guardian retreat ถอยชั่วครั้งชั่วคราวแต่มันก็ร่วงก่อนถอยเยี่ยม <laughs> เพราะเราก็มี Stinger เหมือนกัน F สิบหก ภารกิจยังไม่เสร็จสิ้นครับ ยังปล่อย missile ไม่ครบเลย ปล่อยไปห้าดอกหรือสามดอกเนี่ย ก็ต้องปล่อยให้ครบนะครับ เพื่อน Sentinel มาสอดแนมให้คมครับ ซึ่งก็จะต้องหาต่อ แล้วเจอแล้วว่ะ อีกหนึ่งที่ก่อนกลับภารกิจ ได้ปะหนึ่งแล้วไม่ได้คุณผู้ชมครับ เสียดาย ก็เดี๋ยวกลับเลยละกันครับผม <laughs> มันไม่คุ้มที่อยู่แล้วนะครับ Guardian นายไม่ต้องกลับฐานนะ ที่ต้องกลับก็คือกลับมาข้างหน้า เพื่อมาเติมทรัพยากรก่อนครับ เราจะเอามาให้เลย เขาบาดเจ็บจากการปะทะเมื่อครู่นี้เลยต้องกลับมาใหม่ครับ อ่ะ ผมจะไปหาภารกิจทิ้งระเบิดให้กับ Viper ต่อแล้วกันครับ ถ้าเจอตำแหน่งศัตรูแล้วก็นะ แต่เหมือนกับว่าสถานการณ์เนี่ยมันดูเงียบมืออึมครึมไปแล้วปะขาวกองครับ ตามด้วย ซี เจ ดูซิว่ายังมีเรดาร์ให้เราได้ยิงทิ้งอีกหรือเปล่านะครับ ตรงกลางมีการปะทะกันหนักมากเลยโอ้โหหน้าบอมมากเนี่ย Viper เราเจอพิกัดแล้วว่าใช่เพื่อน mark แล้ว Guardian ผมไม่ว่างต้องเป็น Viper ก่อนละกันนะ แต่ Viper ระเบิดที่ติดมา JDAM เนี่ยไม่ได้ออกแบบมาให้ทำลายโครงสร้างแบบนี้เลยนะครับ ระเบิด ห้าร้อยแปดลูกรวมเป็น สี่พัน ซึ่งจริงเนี่ยมันสามารถใส่เป็น สองพัน ได้ สองพัน มันราคาแรงเกินไปครับผมสู้ไม่ไหวมัน build deck ไม่ไหวนะครับ เลยต้องใส่เป็นระเบิดธรรมดามา อีกอย่างเนี่ยเรา build Viper มาให้ทำลายพวกปืนใหญ่ ปืนต่อต้านหรือต่างๆที่อยู่แนวหลังเขานะครับ แต่ไม่ทันครับ โอเค มันหนีออกไปก่อนที่ Viper จะมาครับ ผมเกอร์เลย เพราะว่าตัว Brutus ฝ่ายเราเนี่ยเขายิงมาก่อนแล้วนะครับ ตามด้วยไฮส์มานี่ไง เขาเพ่นป่าลาบออกไปเลยครับ ก็ตามนั้น โอเค Guardian เดี๋ยวนายเนี่ยไปเติมยุทโธปกรณ์ก่อนแล้วกันนะครับ บาดเจ็บหนักมากเลย Guardian ข้างหลังก็มาแล้วศัตรูมักอยู่ในสิ่งปลูกสร้างบ่อยนะ ผมว่าเราจะเอา Stryker Trophy ครับมายิงปืนใหญ่ support หน่อย อันนี้คือยิงปืนใหญ่นะครับ ไม่ใช่ว่ายิงรถถังด้วยกันเองนะ ยิงปืนใหญ่เหมือนเพื่อนๆเรานี่แหละครับ มาเสริมกันให้โครงสร้างเนี่ยมันพังๆไปซะ เรามีแต้มพอทหารราบเราก็มีน้อยด้วยเนี่ยมันถ่วงเพื่อนเปล่าวะ ทีมเราขยันฆ่าครับฆ่าได้เยอะมากแต่ก็ไม่ได้ขยันยึดเท่าไหร่นะฮะเดี๋ยวตอนนี้ Guardian ผมพร้อมแล้วครับผมจะเอา Guardian เนี่ยไปเสริมแนวซ้ายให้ผมเห็นแนวซ้ายเนี่ยมันมันอยู่ในนี้นานแล้วและเพื่อนเราก็ไม่ได้มีทีท่าว่าจะขยับขยื่นสักทีนะครับก็เลยว่าจะไปจัดการให้แล้วกันนะ ผมพร้อมแล้วมันมีปตอมาครับเปิดเรดาร์มาจากไกลเลยเห็นปะ มันรู้ว่าเรามามันเห็นป่าล่าไปแล้วหนึ่งกอง trooper ฝ่ายเขา อีกกองหนึ่งคือไม่เพ่นก็เป็นเสร็จเหยื่อเราไป ยิงเกรี้ยวกราดมาก จบเฮไปหนึ่งครับน่าจะถอยไม่ทันหรือก็บังคับจุดอื่นอยู่หรือเปล่าไม่มั่นใจเหมือนกันนะอ๋อใช่มันบังคับ Short Range Air Defense อยู่นี่ไงหามุมยิงเราครับ เราก็หลีกเลี่ยงสิฮะ Open fire โอเคพวกเรียบร้อยเห็นนายเนี่ยจ้องอยู่นานแล้วข้างหลังยังมีเหมือนอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ในป่าด้วยนะครับ มันก็ไม่กล้าเข้ามานะจุดเนี้ยจุด C อ่ะ เราก็ไม่เข้าไปเหมือนกันครับพอเข้าไปก็เจออย่างนี้ไล่มากระสุนหมดบาดเจ็บด้วยกลับไปเติมก่อนละกันนะเฮ้ยเฮ้ย อะไรแวบๆหรือเปล่าเมื่อกี้นี้เหมือนจะมา nuke เหรอหรืออะไรอ่ะ แต่เราหลบได้หมดเลยครับโอเคตรงกลางมีการจู่โจมเข้ามาในพื้นที่นี้ยิงสนับสนุน เฮ้ย cruise missile มาคุณผู้ชมครับเรดาร์ผมว่ามันต้องหาผมแน่ๆผมเดา ชัวร์ โอ้คือ มันมันมันมุ่งมากเมื่อกี้นี้ <laughs> แต่เดี๋ยวว่าปืนต่อต้านของเราเนี่ยยิงสกัดได้หมดเลยมั้งครับนะ เอาละ Stryker Trophy พิกัดปีขวาหน่วยยันก่อไฟเขาบุกเข้ามาหนักมากเลยครับ แล้วบุกเป็นเส้นอย่างเงี้ยมันน่าจะเอา Fighting Falcon มาปูพรมแนวยาวมากเลยแต่ไม่ได้ใส่ Fighting Falcon มาดิ F สิบหก Fighting Falcon ครับ ไม่คิดว่าจะมาเจออะไรแบบนี้ไงเลยไม่ได้ใส่มาแต่พอมาเจอเนี่ยก็แอบเสียดายเล็กน้อยนะครับ โอเคเราใช้ Guardian อยู่ได้แล้ว Viper น่าจะ bomb ได้อยู่มั้งครับ แปดดอกมันเริ่มกระจายกำลังออกไปแล้วอ่ะ อ๋อตอนแรกมันหนักกว่านี้นี่หว่าแต่เจอฝ่ายเราเล่นสเละเลยครับ <laughs> คือมันบุกเข้ามาอย่างนี้มันก็ต้องตายป่าวะหรือว่าไอ้หมอนี่มันยุทธวิธีการรบแบบว่า Khmer tactic หรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่ผมว่าใช่เลยเนี่ย ไม่มีข่าวสารคือบุกไปก่อนนะครับ Khmer Rouge tactic ดูเหมือนจะน่ากลัววือหวามีอะไรแต่ไม่มีอะไรครับเราควบคุมสถานการณ์เอาไว้ได้เพราะ Green Beret ก็เข้าไปบู๊ด้วยสุดยอดเลยพวก คุณผู้ชมเห็นอาคารตรงหน้าเราไหม Viper เราจะไปสร้างความสะพรึงครับจับตาดูได้เลย deck เราออกจะเป็นแนว deck ถ่วงเพื่อนทหารลาวนี่เล่นน้อยมากนะครับ F สิบหก ต่อ <laughs> F สิบหก ซี เจ ไปล่าเรดาร์กันครับ ดูซิว่ารอบนี้เนี่ยจะมีคนต้องสูญเสียจากการบินยิง missile เราหรือเปล่าครับยิงไปแล้วหนึ่ง สองแล้วอ่ะทางฝั่งซ้ายเปิดเรดาร์อยู่แล้วนะเป็น Bradley Short Range Air Defense ครับ มันปิดเรดาร์หนีไปแล้วเปล่ายังยังกระโหลกขึ้นหนึ่ง <laughs> เหลือห้าดอกเราจะกลับไปวนต่อให้จบภารกิจกันดีกว่านะฮะเฮ้ยที่น่าประทับใจกว่าคือทางฝั่งขวามือเพื่อนปล่อยมาล่าเหมือนกันครับ F สิบหก ซี เจ สี่ลำอ้าเราล่วงไปหนึ่งแล้ว <laughs> เป็นไฟเลยโอ้ยเพื่อนปล่อยสามเลยนี่หว่า เราปล่อยครบแล้วนะพวกเราต้องถอยก่อนแล้วอะ ซ้ายฮะ นั่น โคตรเดือดไวเปอร์ปะภารกิจต่อพิกัดคือที่นี่ Iron Thunder แล้วก็จะมี Patriot ที่ปิดเรดาร์อยู่ครับเอาละ ระบบกันภัยทางอากาศของแกเนี่ยมันได้ดับสลายไปแล้วและนี่จะเป็นคิวของแก ฮ่าวู้ เสร็จสิ้นภารกิจบินกลับบ้านได้และนี่คือซากครับ ผมจะลองทำแบบเพื่อนครับว่าจะให้ Guardian เนี่ยล้อม map ไปทางฝั่งขวามือนะบินต่ำไว้หลบเรดาร์ ไม่ให้ถูกตรวจจับเจอแล้วก็จะไปเซอร์ไพรส์ข้างหลังมันครับ อุ้ยมันมี แอล แอล วี เอ เอ นี่หว่า ข้างหน้า ผมว่ามันเห็นเรานะ จริงการทำแบบนี้ควรจะเป็นเครื่องบินหรือว่าเฮลิคอปเตอร์ที่มีค่า stealth สูงๆหน่อยนะครับหรือไม่ก็มี อี ซี เอ็ม หนักๆนั่นมันยิงแล้ว <laughs> เห็นนะคือเมื่อกี้มันมันชาร์จยิงแล้วอะ ดีนะแต่ใจถอยก่อนนะครับไม่งั้นเป็นเหยื่อแน่ๆเลย แต่เรามีแผนสองครับต้องรอให้ Comanche เนี่ยมาทำแทนเพราะ Comanche มีค่า stealth ที่หนักกว่าตัว Guardian นะครับ Guardian เนี่ยมันกระหึ่มไปหน่อยไง มันไม่ใช่ stealth เฮลิคอปเตอร์เหมือน Comanche นะ เครื่องบินสมัยเก่าอย่างงี้แหละตัว Comanche มันสมัยใหม่แล้วไงขวามือโอ้โห ผมว่าเราสามารถไปบิน support เพื่อนต่อได้นะเนี่ยตรงกลางครับตรงกลางจุดขาวโพลนเลยเอ้ย โอ้โอ้โหจากอาคารครับใช่ไหม ใช่ แอล แอล วี แต่กันนั้นเนี่ยเราพยายามยิงสู้อยู่ครับตายโอเค โอ้ย ตกใจเลย Delta Force ถึงแนวหน้าแล้วสินะเข้าพื้นที่ G ก่อนแล้วกันครับแล้วก็อาจจะเข้าพื้นที่ B ก็ได้แต่ถ้าเข้าพื้นที่ B เนี่ยต้องมีหน่วย support อย่างตัว Stryker ยิงควันให้ครับ F สิบหก มาว่ะมันยิงต้านเรดาร์มาหาเราพรึมเลยครับ เฮ้ย nuke แน่ๆผมว่านะใช่ บี ทู Spirit มา แต่เราสกัดได้หมดเลยคุณผู้ชมครับ nuke ไม่สำเร็จ <laughs> รอดเว้ยผมว่าถ้าไม่รอดเนี่ย Delta Force ผมคือเป้าหมายแน่ๆเลย แต่เรารอดฉะนั้นต้องทำภารกิจต่อนะครับ กระสุนควันบรรจุ บรรจุเสร็จในห้าวิพอบรรจุบรรจุรอบใหม่เตรียมพร้อมรอคำสั่งและ Fire ใส่เข้าไป ตอนนี้น่าจะมี smoke ปูพรมในพื้นที่ B เรียบร้อยแล้วนะครับใช่ Delta Force อย่ารอช้าจี Green Beret นี่หว่า Green Beret กับ Delta Force สู้กันคุณผู้ชมครับแต่เรามี War Pig คอยยิง support อยู่ให้ซึ่ง Green Beret ก็ต้องสะพรึงสิ มันก็หวาดกลัวเรานะครับ อุ้ย ปืนกลจากไหนไม่ทราบแต่ขอบคุณมากๆเลยพวก เข้าครับเข้าพื้นที่ไปก่อนเลยแล้วกันนะ พื้นที่ B เนี่ยมันยื้อมานานแล้วทางฝั่งซ้ายไฮส์มาเหรอ เดี๋ยวโทฟี่ ไปยิงสกัดให้ก็ได้ครับข้างหลังเฮ้ยอ๋อ เดี๋ยวผมกำลังคิดอยู่เลยว่าจะเอาฮอเนี่ยมาเติมนี้หรือเปล่านะครับมันยังมีคนอยู่นะ แต่มันหนีไปละผมจะ smoke ดักไว้ก่อนอะ <laughs> เพื่อไม่ให้มันมา support กันได้อะ ยังมี Patriot หลงเหลือนี่หว่าเพื่อนเราอุ้ยเอาฮอเข้าไปชาร์จบูตัสเหรอนะ บูตัสแล้วก็ปตอสักอย่างหนึ่งอะ ไฮส์มาโหลดยิงรอบใหม่ตามด้วย Patriot ข้างหลังคอย support อยู่ครับเป็นแบบนี้ F สิบหก ซี เจ ตามด้วย Viper พร้อมออกปฏิบัติภารกิจได้แต่ต้องปิดเรดาร์เขาก่อนให้ได้ครับ คงต้องเป็นประโยคเดิมนะถ้าเป้าหมายไม่คลาดเคลื่อน F สิบหก V Viper คงสามารถเก็บได้ครับโดยเฉพาะกับ Patriot ฝ่ายเขา ต้องโดนเราให้หมดเลยนะอันนี้เราปล่อยขาดหนึ่งนะครับซึ่งเขาปิดเรดาร์ไปแล้วเนี่ยต่อไปครับ F สิบหก V Viper ซ้ายคือ Patriot ขวาก็ Patriot แล้วก็ไฮมาไฮมาโยกไปแล้วนะครับอาจจะพลาดจากไฮมาแต่ Patriot เราน่าจะไม่พลาดนะครับมันนิ่งไม่ไหวเต็งอย่างนี้ จินตนาการร่วมว่านี่คือ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เราเลยต้องส่งพระการไปปราบมัน เครื่องจากสงครามพวกนี้มันจะไม่สามารถพรากชีวิตคนของเราได้อีกต่อไปครับมันตายไปแล้ว เรายังไม่เลิกล้มภารกิจนะครับ Comanche stealth mission เตรียมพร้อมปฏิบัติภารกิจได้ซ้ายมือเราครับไอ้บ้านี่มันลอบเร้นมานี่หว่ามีแผนเดียวกับเราเลยครับมันเอา Comanche มามันเอา Guardian มา ผมมียี่สิบสอง Raptor ยี่สิบสอง Raptor ลุยได้ครับ แต่เพื่อนเอา Hornet เนี่ยมายิงสอยไปก่อนแล้วใช่ไหม Comanche ลงไปหนึ่งหรืออีกหนึ่งครับ ไม่เป็นไรเพื่อนนายจะไม่โดดเดี่ยวเพราะว่าเรามียี่สิบสอง Raptor เล็งอยู่แล้ว จริงๆ Guardian ของเราเนี่ยก็พร้อมสู้อยู่เหมือนกันนะ แต่ไม่ดีกว่า <laughs> ขอใช้งานยี่สิบสอง Raptor บ้างแล้วกันนะครับผมเราจะดองเขาไว้ไม่ได้นะครับภารกิจยังไม่เคลียร์ครับยังมีพวก Killer Egg เนี่ยยังโผล่เข้ามาไง โอ้พวก Hornet มันกระสุนหมดแล้วนะครับ ยังเหลือผมอยู่ไง ลุย ไปอีกหนึ่ง rocket สำหรับยิงเฮลิคอปเตอร์ของเราระยะประชิดเนี่ยหมดไปแล้วนะครับต่อไปคือระยะไกลหรือว่ากลางไปเลยซึ่งเอาไว้ยิงเจ็ตเท่านั้นยิงใส่ฮอไม่ได้ก็ต้องเป็นปืนกลแทนสินะ สุดท้าย จบไปครับ ถ้ามันไม่ได้เคลื่อนที่นะอพาร์ตเมนต์นี้ก็คงจะเสร็จเราด้วยฝีมือของ Stryker ไง ถ้าไม่ได้เคลื่อนที่ครับเห็นเพื่อนเขา mark บ่อยมากผมเลยจะยิงเข้ามาหน่อยอ่ะ เพื่อ support เขาข้างหลังมีรถปล่อยคนครับ ยิงมาแล้ว คือโครงสร้างเนี่ย ก็บาดเจ็บหนักอยู่ก่อนแล้วนะครับ แตกหนึ่ง ฝ่าย mission เอาให้จบครับอีกแค่ช็อตเดียวรู้เรื่องเลยขอบคุณที่ส่งข่าวมาให้นะครับผมส่งไวเปอร์ไปแล้วเราจะไป bomb อย่างจำกัดวงกันนะเออพูดถึงจำกัดวงครับตอนนี้กัมพูชามันโวยวายว่าเราเนี่ยเอา F สิบหก มาล่อนทิ้งระเบิดไปมั่วซั่วมากนะแล้วก็โวยวายว่าสหรัฐเนี่ยไทยไปซื้อมาไทยสามารถทำแบบนี้ได้เปล่านะครับมันละเมิดกฎหมายไหมไงแต่ไทยก็บอกว่าอ้าวเราทำได้สิเพื่อปกป้องอธิปไตยของไทยเรานะครับก็เลยเอา F สิบหก ไป bomb ได้แบบนี้เป็นต้นไม่ใช่ระเบิดคลัสเตอร์เจาะเกราะนะครับ มันก็เลยตกใจแล้วก็เดินหน้าต่อได้ แล้วคอมมันชี่แทรกซึมมาแล้วอยู่นี่นะค่อยๆแทรกซึมไปต่อนะครับเออพูดถึงกัมพูชาเนี่ยตอนนี้เหมือนเขาพยายามที่จะโวยวายให้เราเนี่ยใช้อุปกรณ์ในการทำสงครามน้อยลงนะครับเพราะเหมือนเขารู้ว่าเขาสู้ไม่ได้ <laughs> ก็เลย nuke ก่อนหน้าสกัด บี ทู Spirit ได้ตอนนี้สกัด Lancer ไม่อยู่ครับก็เดาว่าไอ้ F สิบหก สามลำข้างหน้าเราเนี่ยคงจะปล่อย missile มาสกัดไว้เยอะพอสมควรนะ เราก็เลยเอาไม่อยู่ในแนวซ้ายก็โอเคอยู่มั้งซึ่งทำให้กะโหลกฝ่ายเขาเนี่ยเกือบขึ้นเป็นหกกะโหลกเลยครับตอนนี้มีสามนะแต่เราจะไปแก้แค้นให้กับของเพื่อนครับมา F สิบหก ของเราออกบ้าง วัตถุประสงค์ก็คือออกมาล่อแล้วก็ออกมาล่าด้วยครับ โชคดีก็ล่าได้แต่โชคไม่ดีก็แค่ล่อได้เอาละคอมาชี่นายเจอใครบ้างเนี่ยที่เป็นเป้าสำคัญครับอย่างเช่นพวกปืนใหญ่หรือปตอ ชอเลตไม่เอานะครับอันนี้มันไม่สำคัญเอาที่มันสำคัญกว่านะ ยังไม่ยิงเลยครับมันอาจจะปิดเรดาร์ไปก่อนแล้วก็ได้นะ ใช่มันปิดแล้วครับทางฝั่งขวาเจอ Patriot ที่ปิดเรดาร์อยู่ ปิดเรดาร์ไปสองเจอ Iron Thunder ด้วย F สิบหก กลับเลยพี่ เดี๋ยวเป็นหน้าที่ของน้องเองสำหรับคอมมันชี่ <laughs> อารวาส สนุกสนานจริงๆอันนี้ไฮสมาร์ด้วยเหรอ โว้ Thunder พังไปอีกครับ ไฮมาพัง <laughs> เราก็พังอีกหนึ่งคันแล้วข้างหน้ายังมีหลงเหลืออยู่เลยอะโหระบบ support ข้างหลังเขาเยอะมากเลยคุณผู้ชมฮะ หลักๆ Thunder กับ Patriot พังเกือบหมดก็โอเคนะครับเออ <laughs> มันมีช่อเล้งอยู่ข้างหลังด้วยเว้ย โดยรวมถือว่าเกือบประสบความสำเร็จกันละกันนะ F สิบหก กลับมาว่ะให้รอบนี้ยิงแล้วว่ะคุณผู้ชมครับ ยิงใส่อะไรข้างหลังอ๋อ Short Range Air Defense แล้วก็ แอล เอ วี เอ เอ ของเขา ซึ่งยังไม่พังเลยครับต่อต่อโฉบต่อ พี่แกปิดเรดาร์ไปแล้วเนี่ยไม่กล้าไง <laughs> หวาดกลัว <laughs> น้ำมันจะหมดแล้วครับงั้นก็ลาก่อนครับผม นับถอยหลังเจ็ดนาทีก่อนจบสงครามครับก็ถ้าไม่ได้มีอะไรผิดพลาดเนี่ยเราก็สามารถชนะสงครามได้นะฮะ คือถ้าไม่ได้มีอะไรผิดพลาดแล้วก็นะแต่คิดว่า ยากมั้งถ้าศัตรูจะตีกลับมานะครับแต่เมื่อกี้พื้นที่เอสที่เสียไปเพราะว่าโดน nuke ไงแล้วเพื่อนเขาต้องเติมกำลังใหม่กันนะครับ เลยต้องส่งคนมาช่วย แล้วพอ nuke เสร็จเนี่ยไอ้สีส้มอ่ะมันฉวยโอกาสเว้ยเห็นปะ รถถังอะไรของมันมากันควักเลยครับ แอล วี เอ เอ สามคัน เอบรามอีกนะ ซึ่งรถถังฝ่ายเราเนี่ยก็ถ้าไม่ได้มีเอบรามก็สู้ยากหน่อยนะครับต้องเน้นลุมยิงเข้าไปในพื้นที่โคมันชี่ก็มาว่ะ เอาละแต่โคมันชี่ระยะน่าจะไม่ได้ปะจึงไม่ได้ยิงเข้ามาหาเราครับเราก็ฉวยโอกาสในการยิงใส่พวกเอบรามไปก่อน ตัดกำลังมุมเรามันได้ แต่นั่นครับยิงมาแล้วโอ้ย เอาดิแลกเลยปะล่ะ มันร่วงและเราก็ร่วง <laughs> สองต่อหนึ่งแต่เราเก็บได้หนึ่งก็ถือว่าไม่ได้แย่เลยครับการเดียนอีกหนึ่งคันนี่มาเติมยุทโธปกรณ์ก่อนแล้วกันนะโอ้ข้างหน้าเราครับนี่ ต่อหน้าต่อตาเลยอะซึ่งมันมันล่อหน้าล่อใจมากก็สักหน่อยแล้วกันครับ Stryker Trophy สาดเข้าไป และจากการสาดยิงเสร็จเนี่ยเราอาจจะให้ Delta Force ไปเติมพื้นที่ E เลยครับ ครอบครองคืนหน่อย ก็ดูว่าจะได้หรือเปล่ามันน่าเกิดเขาเลยในพื้นที่ E อ่ะแต่จะเสี่ยงดวงดูก่อนแล้วกันนะครับ Delta Force รออยู่แล้วสำหรับ War Pig ครับผม ให้มันพังให้ได้อ่ะแต่ถ้ามันรู้ตัวมันก็หนีทันใช่ไหมแต่ถ้ามันหนีทันก็เสร็จ Delta Force เช่นเคยครับเราไปล่าเลยดีกว่า นั่นไงมันรู้ตัวครับมันไปแล้ว ซึ่ง ล่าครับ เสียดายพื้นที่มันเป็นตะปุ่มตะป่ำทำให้การเคลื่อนที่เนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เราตะบี้ตะบันไปก่อนครับ War Pig ยิงแล้วอ่ะ จะหนีไปไหน <laughs> สีขาวคือพยายามยิงนะครับแต่โดดไม่ทันเอ้ยยิง rocket มาหาเราอะดิ Delta Force ลุยเข้าไป เลือดคือเหลือเพียงแค่จึ่งเดียวแล้วนะครับ อารมณ์แบบจ่าสมครกไงพยายามที่จะเอาชีวิตรอดครับวิ่งหนีเพ่นป่าลาบ <laughs> ปืนใหญ่ยิงซ้ำศพมาแบบนี้นี่จำซากไม่ได้เลยครับว่ารูปพรรณสันฐานนี่เป็นไงบ้างนะต้องการข่าวสารเพิ่มครับมาสอดแนมหน่อยหนึ่งนาทีก่อนจบเกม เอ็ม สิบ Booker Iron Fist รถถังกระดาษของเรานี่มามาเพื่อเป็นขบวนพาเหรดครับ <laughs> อย่างที่บอกไปเขามันก็ไม่ได้ดีเดอะไรมากเลยนะ แล้วก็ใช้มาแบบว่าขำๆแก้ขัดนะครับมาเติมแนวรบเพิ่มด้วยไงก่อนจบเกมครับผม ขวามือทหารราบทางฝั่งซ้ายมีเอบรามและเป็นเอบราม วี สาม Trophy นี่คือรุ่นโหดสุดของอเมริกันเลยครับ ในเกมนี้นะคือคือตึงมากอะไอเนี่ย มันยืนรับกอดหน้าแบบสบายๆ <laughs> และ Booker เจอเครื่องบินเจ็ตสอยหมดเลยครับปะโถเอ้ยในสงครามนี้ถ้าเราหา เอ็ม วี พี นะผมว่าไม่ไม่ Guardian ก็ F สิบหก อะแต่เราใช้งาน F สิบหก มากกว่าใช่ไหม F สิบหก Viper กับ F สิบหก ซี เจ อย่างเงี้ย ผมว่า Viper ดีกว่าเออ Viper มาดูแม่นยำกว่านะครับตัว ซี เจ หาเรดาร์เนี่ยก็อาจจะยากหน่อยนะครับผม แต่จบเกมแล้วครับ นับถอยหลังก่อน ห้า สี่เอื้อ และนี่แหละครับก็คือสงครามในวันนี้คุณผู้ชมเป็นไงบ้างกับการทำสงครามในเกม Broken Arrow ด้วย F16 ของเรา <laughs> คือช่วงนี้เนี่ยมันยังเบียวอยู่ไง เพราะว่า F16 ของเรานี่มาแรงเหลือเกินในการต่อสู้กับพวกเขมรนะครับผม โอเคก็ถ้าชอบเนี่ยยังไงฝากกดไลค์ subscribe เนี่ยก็จะขอบคุณอย่างสูงนะเดี๋ยวตอนต่อไปสงครามต่อไปเนี่ยจะมีอะไรรออยู่บ้างก็รอดูแล้วกันนะครับ หรือว่าคุณผู้ชมอยากดูอาวุธไหนเป็นพิเศษเนี่ยคอมเมนต์บอกกันละกันนะเดี๋ยวจะไปจัดให้เลยวันนี้บ๊ายบายไปแล้วครับผม